เจ้าสำหรับผู้นี้ที่ ได้รับความรอดโดยพระเมตตาพระคุณที่มาจากพระเยซูคริสต์นะครับ พระวจนะคำของพระเจ้าบอกในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 12 ข้อที่ 7 ว่า พระเจ้าสร้างเขาด้วยผงคลีดินและกลับไปเป็นดินดำอย่างเดิมนะและจิตวิญญาณกลับไปสู่พระเจ้าผู้ประทานมาให้นะอีกข้อหนึ่งนะปฐมกาลบทที่ 22 ข้อที่ 7 พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดินระบายลมปราณเข้าทางจมูกมนุษย์จึงมีชีวิตอยู่ มนุษย์เป็นผงคลีดินเท่านั้นแม้ว่าเราจะเคลื่อนไหววางแผนหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ในที่สุดก็จะกลับมาสู่ตรงนี้นะพระเจ้าบอกว่าการ ตายนั้นดีกว่า วันที่เราเกิดนะเพราะว่าการที่เราเกิดเราไม่รู้อะไรแต่การที่เราตายเรารู้ว่าโลกนั้นเป็นอย่างไรปัญหาเป็นอย่างไรสังคมเป็นอย่างไรมนุษย์เป็นอย่างไรนะเรารู้ครอบครัวเป็นอย่างไรแต่ว่าคนนี้เขาทำหน้าที่มาเป็น ผู้ที่เป็นแม่หมายถึงว่าพระเจ้ากำหนดให้มีครอบครัว นะสถาบันครอบครัวไม่ได้เกิดแบบง่ายๆเขาจะต้องมีทั้งปัญหาอุปสรรคแต่เขาก็อยู่ถึงวาระสุดท้ายเขารักษาความอดทนและก็ครอบครัวด้วยก็ขอพระเจ้าโปรดเมตตาอวยพรครอบครัวที่มีชีวิตอยู่ที่จะรับพระเมตตาจากพระเจ้ารับพระพรจากพระเจ้าและเวลานี้เราขอประกาศว่าป้าคนนี้นะบัวบานพระเจ้ารับรองเขาและพระเจ้าสัญญาเขาเมื่อจากโลกนี้ไปเขาจะไปอยู่กับพระเจ้าที่บนสวรรค์ชั่วนิรันดร์นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามาทำพิธีนี้เพื่อเราจะประกาศว่าลูกสาวของพระเจ้าผู้นี้ไปอยู่กับพระเจ้าอย่างแน่นอนและขอให้ลูกหลานทุกคนมีความมั่นใจเช่นนั้นไม่กระวนกระวายเพราะพระสัญญาของพระเจ้านั้นเป็นจริงและจะเป็นจริงตลอดไปสำหรับผู้เชื่อทุกคนและขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่ยังไม่เชื่อที่มาร่วมพระเจ้าบอกว่าเราอยู่ในโลกนี้ให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะเราเป็นมนุษย์เราเป็นผล การทรงสร้างที่มาจากพระเจ้าที่สำคัญที่สุดทุกอย่างนั้นสำหรับพระเจ้านั้นความรักความจริงใจและบริสุทธิ์ใจไม่ว่าครอบครัวไม่ว่าหน้าที่การงานทุกสิ่งนั้นต้องมีความบริสุทธิ์ใจสัตย์ซื่อและทำหน้าที่ตรงนั้นพระเจ้าก็จะอวยพรด้วย ขอพระเจ้าอวยพรเราจะร่วมใจกันอธิษฐานเวลานี้ พระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงให้มาชีวิตนี้มา